สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับครับเข้าสู่ช่องพี่ต๊ะหกล้อซิ่งครับ โอ้ พอดีมาเจอป๋าตุง เลยแวะหาหน่อย ป๋าตุงทำเครื่องหมดเท่าไหร่
อ่า ประมาณ2-3 หมื่นเนี่ยมั้ง
2-3 หมื่นทำไมถูกแท้
ยังไม่ได้เปลี่ยนอะไรนะเปลี่ยนแค่แหวนยังไม่ได้เปลี่ยนอะไร
อ๋อเปลี่ยนแค่แหวน
แหวน
หายควันแล้ว
นะ
หายควันแล้ว
ไปแล้ว
เลิกเป็นอสมแล้ว
แล้วเลิกแล้ว
<laughs>
แค่นี้บอก
อันนี้อย่างวนทอ
บนทอ
โอ้
ไอ้เข้าบาดาจังน้อย
อยู่ดีบ่ว่าดีอีกแล้ว
เลขมันเลยเลขดอกใจสั้นลึกห้ามจุนแล้วไม่ถูกเรา
โอ้ ใส่
รอ
ท่อฮะเลยครับ
นี่จับลงตัวนี้ ปั๊มเดี๋ยวรอใส่นี่ก่อน
ใส่ปลายท่อเดิมเหมือนช่างเจ
ครับผมเอามาเข้าอันเดิม
อ๋อท่อเดิม
แค่วนใหม่
โอ้ยลึกนี่เลย
เลิกติดมันไม่แน่นคิดปรุงเอาไว้ไหม
เฮ้แกทำเครื่องหมดแค่10,000-20,000ครับ ดีแต่ว่ากินแค่แหวนเนาะ
เจ๊กว่า
อันเก่ามันเป็นอย่างแซม
ฮะ
อันเก่ามันบ่ดังบ่
บึ้งอันเก่าแป๊บมันหนา
นี่มันตั้งอย่างเจ้เต้มัน
แป๊บมันใหญ่ไหม
อ๋อ ก็เลยเปลี่ยนใหม่
ตั้งใจ
เปลี่ยนไหม
ตั้งใจ
มาวนไหม
ตั้งใจสั้น
มันบอกเปร
อยากแปรดอีก เปลี่ยนท่อฮะเปลี่ยนท่อพักใหม่ด้วย
เข้าพักใหม่ด้วยหูดับเลยเอาแบบให้หูดับเลยนะ
หูดับ
อาจจะวนเข้าหัวเก่งเลย
หูดับเลยครับไม่ได้ท่อเสียงดังครับโดนด่าครับ
โดนด่าหูดับเลย
<laughs> โดนด่าหูดับครับไม่ได้ว่าจะท่อดังหูดับนะครับเอ้ย รถช่างเอี้ยวเดี๋ยวนี้
เนี่ย
ช่างเอี้ยว เฮ้ย คนไปใส่ปะ ฮะช่างเอี้ยวไปใส่
เฮ้ยมา
ช่างเอี้ยวไปใส่ โอ้ประสาทอีเหลีย
ไปสุรินทร์
ช่างเอี้ยวไปสุรินทร์
แมน
โอ้ เขามาเฮ็ดแบบไรอีกนี่เปลี่ยนท่อนี่ไหมอีกบ่นี่
เป็นทอพูดทอพูด
นี่นะ
เออ
โอ้ช่างเอี้ยวหาแต่แนวให้เมียด่าตัวนี้ สายล่องครับนี่ แกก็มีงานวิ่งแกเรื่อยๆช่างเอี่ยว รถมัน <coughs> ซื้อออกมาวิ่งงานครับ แกก็มีงานวิ่งอยู่ประจำอยู่ ขี่ยางซิ่ง สายล่องครับสายล่อง สองพ่อลูกนะเพศยังนั่นน่ะ สอง ฮะ
แต่อยู่น้ำเหตุการณ์วะในเหตุการณ์คุณ
นอนอูเสือแล้ว
ฮะ
นอนอูเสือแล้ว
ปกติอะมันบ่เกิน300ดอก พร้อมคัดนะ
ไม่ ตะล้างเนี่ยหมดได้ล้างอะไรบ้าง หนึ่งล้าง
ล้าง แค่ธรรมดาน่ะล้างอัดฉีดธรรมดาเนี่ย
ห้องเครื่องห้องเครื่อง
ห้องเครื่องไม่ได้ล้างครับ
ห้องเครื่องก็ไม่ล้าง
ไม่ได้ล้าง
ล้างอะไรบ้างอ่ะ
ก็ล้างแค่มันแค่เปื้อนโคลนข้างๆสองข้างนี่
เปื้อนโคลนแล้วไหนว่ายางไอ้ยางมาตอยอะไร
โอ้ยางมาตอยนะอันเก่านะมันมีติดอยู่ขอบๆนิดๆน้อยนี่น่ะแถวๆเนี้ยนิดเดียว
แล้วตรงไหนอีก
แล้วก็ตรงนี้นี่ เห็นไหมเหมือนโคลนมันสาดมานี่เห็นไหมมันก็จะติดนิดๆหน่อยๆ
แล้วก็ขัดให้ไหมล้างยางมาตอยเสร็จขัดให้ไหม
มันก็ขัดเหมือนเดิมปกติมันนั่นแหละมันไม่ได้ทำอะไรเยอะนะมันแค่ล้างทำความสะอาดแล้วก็
กี่ชั่วโมง
ประมาณ โอ้มันชั่วโมงหนึ่งมั้งเต็มที่เลย
ชั่วโมงหนึ่ง ชั่วโมงหนึ่งก็1,200
ตายหาเลย เงือบปรำ
ขาดทุนไหม
โอ้ไป
พูดถึงเสียความรู้สึกไหม
ใช้ความรู้สึกเลยเนาะ
เสียความรู้สึกเลย เขาเรียกเอาเลยบอก1,200หมอหรือว่าเถ้าแก่หรือว่าลูกน้องเรียกเอา
ถ้าแกเขาอยู่นั่นแหละ ตอนแรกเขาเดินมาถามพี่ล้างยางมาต่อยไหมนี่มันก็จะติด
เออ
เนี่ยมันจะติดแบบนี้เลยเนี่ยยางมาต่อยแต่มันไม่ติดเยอะเพราะว่าล่าสุดอ่ะผมคนล้างเอง
บอก
แล้วทีนี้มันไปลุยโคลนอ่ะเมื่อตอนฝนตกเมื่อกี้น่ะ
อ่า
มันก็เปื้อนเยอะเนาะเปื้อนโคลนเยอะผมก็เลยเอาไปล้างอัดฉีดไปไม่ค่อยมีเวลาล้างนี่น่ะ
เออ
แม่งฟาดไป1,200โอ้
ไว้ใจเขาไหม
ใจแล้วเนาะเขาเอิ้นเอาใจเขาสุดเนาะ
เขาไม่ได้บอกว่าโอ้ยทำไมมันแพงเลย
ก็เลยบอกโอ้1,200นะครับ1,200รวมล้างยางมาต่อยแล้วก็น้ำยาเคลือบสีให้
เกือบสีอีก
มันก็ปกติมันก็จะมีน้ำยาเคลือบสีให้
อ๋อไอ้ที่ว่าขัดเส้น
ใช่
เคยขัด
โอ้สีนายไปตอนนั้นเนาะล้างมือสองมือว่าหั่นล่ะ พี่ผมนายล้างมาสะอาดแล้ว แค่ขัดยางมาตอย ปึ๊บปึ๊บเขาเอาน้ำมันสนขัดให้แล้วเขาก็มาเคลือบสีให้
เจ้าบัตร
250
250
ไม่อันนี้ผมว่าถ้าไปล้างอ่ะถ้าสัก300-400ก็ไม่เป็นไรเพราะว่ารถผมมันมียางมะตอยติดนิดๆหน่อยๆคือเราตั้งแต่ออกรถมามันไม่เคยได้ล้างไงก็เลยล้างไป400-500ผมก็ไม่ได้เสียดายหรอก
เออ
แม่งฟาดไป1,200เนาะโอ้แทบอ้วกเลยว่ะ
โอ้ย สงสัยเอ้ยเคยเข้าร้านเขาไหม เคย
ประจำผมเข้าร้านนี้ประจำ
เข้าประจำใช่ไหมเอาทำไมไม่ถามเขาว่าทำไมมันแพงแท้ทำไมถามเขาบอก
แมน ว่าเขากล้าเรียกเอาเนาะผมก็จ่ายก็จ่ายไป
แล้วไม่ถามเท่าแก่เขาบอก
ถ้าแกเขาก็อยู่นั่นแหละ มันก็เดินไปถามเท่าแก่เท่าแก่ก็ลูกน้องก็เดิน
เกบอกเท่าแก่บอกว่า1,200
ส่งนั่นแหละมั้ง
แล้วจะเข้าอีก
โอ้ยไม่ได้กินเงินผมอีกหรอก <laughs> ผมล้างเองดีกว่า
ตัว
เพราะวันนั้นน่ะไปลุยช่วงฝนตกเนาะวัน
1,200
4-5 วันเมื่อกี้น่ะบ้านเรามันพายุเข้ามันกูคงขับอย่างเดียว มันก็เปื้อนตัวปุ่นขึ้นรถตุงแบบนั้นแหละ
นั่นบอก
เออมันเหมือนกันรถพี่ตุงนั่นแหละ
เหมือนกันอย่างนั้นบอก1,200
เออนั่นแหละเป็นแบบนั้นแหละ แต่รถผมมันสีขาวไงมันดูเหมือนเยอะกว่า
เดี๋ยว แต่ไม่กล้าเข้าไปหรอกตะกลัวว่ะ
ให้แซมให้
นึกว่าแต่หน้าใหม่หน้าใหม่ๆไปแล้วก็
โอ้พี่ตุงตั้งแต่ผมออกคันนี้มาผมเข้าร้านนี้ประจำ
ว่า
เออแล้วทีนี้
ถ้าเข้าไปจำเท่าไหร่
เข้าประจำผมล้าง220 บาท เออ220 บาทแต่ทีนี้ก็ยังไงไง
มันมีอะไรหรือเปล่า
เคยไอ้แม็กมันแนะนำว่าไปล้างอยู่หลังบิ๊กซีเออสะอาดผมก็ลองไปล้างครั้งหนึ่ง250มันก็เหมือนกัน
เออ เออ
ผมก็เลยเข้าแต่ที่นู่นแหละ มารอบเนี้ยมันถามผมว่าขัดพี่ล้างยางมะตอยด้วยไหมไอ้เราก็นึกว่าผมก็เลยถามว่ามันติดเยอะไหม ก็มีอยู่นะพี่ก็เลยบอกเอองั้นก็ล้างไปเพิ่มนิดๆหน่อยๆผมไม่ได้ว่าหรอกพี่ตุ้งเออ ทางหัว ใจแล้วก็ใจไป
รับเหมาก็จะมาแล้วครับ
<laughs> โอ้โห โอ้ยลากตั้ง1,200ให้ขี่คุ้มหน่อยวะเดี๋ยวฝนตกอีกแล้ว
1,200 เดี๋ยวของหกล้อนะวันนี้ก็
ป๋าตุงเอามาวนท่อครับ ก็เลยแกสงสัยก็เลยเอาถามมาต่อไป <laughs> แค่ทำเครื่องหมดก็ไม่เยอะนะพี่ตุง
นี่เบอร์โทรครับ
รถพี่ตุงเปื้อนๆไปล้างไหมผมพาไปเดี๋ยวจะไปรีวิวร้านให้หน่อย
ไม่ไปหรอก ไม่กล้าไป
ที่จริงอ่ะน้ำยาไอ้ล้างยางมะตอย299 บาทเองเออกระป๋องหนึ่งอ่ะล้างจนขี้คร้าน แต่ว่าเขาก็อาศัยว่าเออไปมันถามหลักให้มันล้างไป
1,200นี่แหละเขาบอกว่า ครั้งเดียวอ่ะล้างครั้งเดียวจบ
ล้างเดียวจบ ธรรมดาโลกไม่จำได้พี่ตุง แต่รอบเนี้ยต้องจดจำ
ลุยเต็มที่แล้วครับ
ให้ชอบตากรรมการด้วย
ก็ธรรมดาครับ เขาหาเงินเนาะไม่ใช่ว่าอย่างไหน
เรื่องนี้พร้อมเอง
เตรียมไว้งั้นแหละช่าง
ถ้าไม่อยากเสียตังค์ก็ล้างเองครับ <laughs> ไม่เป็นไร
เนี่ย ก็เหมือนหกล้อเลย ก็ถ้าไปล้างก็เป็นพัน เราล้างเองดีกว่า
โอ้พี่ตุง1,200มันล้างรถพ่วงเลยทั้งพ่วงเลยนะ
บอก
เออ
1,200ต้องล้างรถแบบนี้ป่ะ
มันต้องล้างเหมือนรถช่างเอี่ยวนี่ได้อยู่
ทั้งลมรั่วด้วยตัวนึง ลมรั่ว
ไหนรั่วตรงไหนจ๊ะ
ไม่ได้ยินอะไร
ได้มาดูทางลมรั่วไหมเนี่ย
มัน
รั่วตรงไหน
โอ้นี่บ่อันเก่าพี่ตุง
เออไอตัวจามมั้ง
ให้พี่ตุง
ครับ
แล้วตัดออกทำไมมันก็วนอยู่ดิ
เอ๊ะ มันหนา
เย้
นี่มันบาง
อันหนามันไม่ดีบ่
ไม่ดี ช่างว่าไม่ดี
อ๋อ
นี่มันต้องมีแบบนี้ด้วยนี่
ไหน
นะ
<laughs>
โอ้ มันต้องมีแบบนี้เนี่ยเห็นไหม เนี่ย
อ๋อเวลาเขาปวดนี่ให้มัน
นั่นแหละ
คืออย่างนี้นะ
เป็นคลื่น แบบนี้ไม่ใช่แบบนี้ไม่ใช่สูตรเขา
อ๋อนี่เราใส่ข้องอเอา เฮ้ยถ้าข้องอตัวนี้มันจะเป็นข้องอหนาได้พี่ตุง
หนาใช่
เป็นเหมือนของผมใส่ข้องอหนาอย่างนี้แหละ
บอก
มันจะ
ต่อไปก็จะวิ่งงานอย่างเดียวเลย
วิ่งงานอย่างเดียว ช่วงนี้หน้าฝนเนาะซ่อมแซมรอ
ทำเครื่อง ใหม่ แล้วก็เปลี่ยนปั๊มใหม่
โอ้เปลี่ยนปั๊มใหม่ด้วย
เปลี่ยนปั๊มใหม่แล้วก็มาเปลี่ยนอันนี้ด้วย เปลี่ยนเนี่ยหัวตรงเนี้ยเขาเรียกอะไร
ฮะ หัวอะไร
โช้คอะไอ้อะไรนะลูกยาง
อ๋อบูทหัวเก๋งนะ
บูทหัวเก๋ง แล้วก็เปลี่ยนโช้คแค่นั้นแหละ อันนี้ก็ ตัวเนี้ย
หมวก
ใส่ไปแล้ว
ก็พอเปลี่ยนแล้วมันโยกงี้เลยดิ
ใส่แล้วใส่หมด
ปีกมันอ่อนพี่ตุงเปลี่ยนใหม่ ถอดออกใส่ราวไฟ
ใส่เรา
อ่ะก็เดี๋ยวรอติดตามกันคลิปหน้าครับผมคลิปนี้สวัสดีครับ